สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มาเบิ่งอันนี้ เป็นจั่งใดเก็บเห็ด
อุ้ยได้เต็มหม้อหนึ่งเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เต็มหม้อหนึ่ง
เต็มหม้อหนึ่งตัวเอาหม้อหนึ่ง
อ่า เฮ็ดอิหยังนี่
สู้ลูกแหจ้ะ
สู้ลูกก็เปลี่ยน
มือดำได้ออกสี
สู้ลูกแหพะนะ แน่นอนแล้ววะ หมานก็หมานแล้ววะ
ไม่ ต้องน้ำละ
สู้ลูกแห อันนี้สิต่อใหม่ ของน้าชาติ สู้ลูกแห
ได้บ่พอเบิ่งพากันเอา จะว่าเอาสีหยังต่อสีหยังเอาดูเอ้ย ไปเกิดเลยสิ
นี่ครับที่เด็ดผม ที่เด็ด เก้าศอกครับพื้นนี่ เก้าศอก แต่ว่า ลูก ลูกหกโลแปด เจ็ดโล ลูกเรียบร้อย เหลือแต่เห็ดดำครับ เห็ดดำผูกเผา เหลือหลายเติบครึ่งหนึ่ง ครับ มาเบิ่งพี่น้องเฮา ที่ว่าไปเก็บเห็ดมา ได้หลายปานใดครับ มาพี่น้องสิพาไปเบิ่ง นี่ นี่ครับ เก็บเห็ดมากำลังต้ม ต้มแล้วหดลงนะครับนี่ ล้นหม้อหนึ่งเนาะ จนล้นหม้อหนึ่งครับ อันนี้เป็นแกงเนาะพี่น้อง แกงเห็ด นี่ แกงเห็ดขม เทิงก้อย เทิงก้อย เทิงแกง แซ่บครับ ทั้งก้อยทั้งแกงอันที่ได้มาเมื่อวานล่ะครับ เมื่อวานได้หลายเติบ มื้อนี้ก็ได้ สูสีกับมื้อวาน เต็มหม้อหนึ่งครับ ได้เห็ดขมเด้พี่น้องเห็ดเห็ดผึ้งขมเห็ด เห็ดขม เป็นล้างครับแต่แล้ว ในเฮามันไปเก็บอีกวะมื้ออื่น
ได้อยู่ดอกน้อยมันมีอยู่นี่ แต่ว่าคันไปเก็บมื้ออื่นนี่ย้านพ้อแต่ดอกเฒ่า
มื้ออื่นไปอีกแม่นบ่
แต่ไปมื้อนี้ก็เฒ่าเฒ่า
ดอกเฒ่าบักหลาย
สูนหลายได้เตะถิ้มก็มี
นี่ครับนี่นี่ได้สามสอบ นี่ได้สามสอบครับนี่
ยาว
หญ้า
ได้ยาวะ
<laughs> หญ้าสามสอบ มันสิได้หลาย
บอกกันว่าเรื่องขี้กระเดียนให้ฟัง อยากไปหาขี้กระเดียนกัน โอ้ย
ไป
ซาด
โอ้
สานหยัง
มึงแล้วเอามาอยู่ในคู่นั่น
สานหยัง
หมา
ฮะ
ซาดหมา
ไม่ เดี๋ยวเห็นเราเบิ่งใน YouTube อยู่ มีหลักฐานเด้ว่าหยัง
หลักฐานและพยาน
นี่ครับ สู้ลูกแฮ
สุรชาติสันแหม
เขาก็ซื้อว่ารักชาตินั่นดี
เขาใส่ให้ซื้อๆเด้แหม่ซื้อแก่ซื้อซื้อซื้อชาติซื้อๆเด้
หาว่าเราไปจั่ว
สุรชาตินี่มันมีหม่องเติมเนี่ย
ชาติ
หมา
ใส่
ตาด
บอกเราไปเบิ่งใน YouTube
เป็นตะเมื่อยเนาะ แบกสะดุ้งย่างไหม
เป็นแต่ได้ง่ายบ่ผู้สะดุ้งข่อยนี่ก็ได้ วันนี้เก่ง เจ๊โก้ แต่ละคนใช่ยา
ลงมาแล้วเจ๊โคละ
บ่
เมื่อคืนนี้เพิ่นมากินลาบเป็ดบ่ล่ะ
มา
เราไปกินอีกแล้วเนาะ
ว่า มื้อคืนบ่ได้กินแล้วแล้วตีสามติ มากุ้มฝันบักหุ่งตำงอกๆอยู่ เรายามเด้ ยามกินข้าวยามคืน
ประมงมาเมื่อคืน
บ่
เที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละเพิ่นนะ กลับว่างกัน ก่อนสิแจ้งนี่ว่าซั่น
มันแจ้งอีหลี
ได้ดังกับหยังบุไป
ได้ยินเสียงวืนๆอยู่
เฮาเกิดมันตึกแหแล้วว่าซั่น อันใครแน่บุญหลายว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นยังว่าเพิ่นบุญหลาย <laughs> เอากลับมาไอ้บอยอั่น กลับมาไอ้บอยอั่น บักบอยว่าอั่น ประมงเด้ลุงเจ๊กลุงเจ๊กประมง เฮ้ยเราก็ว่าเครื่องสูบน้ำพู้นแหล้วว่าซั้น บ่แม่นเสียงเครื่องสูบน้ำว่าซั้น ที่ไหนได้มาวืนวืนอยู่หลังเราพี้ว่าซั้น
<laughs> อย่าสิเสียคน แต่ว่าไอ้บอยยามเวลาเลาเว้าเลาก็โวยวายเนาะ ก็เป็นตาบ่เชื่อร้ายเนาะ ได้ยินเสียงเครื่องบินก็ว่าแม่น
ได้ยินเสียงเครื่องบินอยู่ไกลไกลแหมหันหัวเลียขึ้นมาแหม ไอ้นุ้ยนุ้ยนุ้ยเจ้าได้ยินเสียงคือข้อยบ่พะนะ
หมู่แพเพิ่นก็ขึ้นมานำเพิ่นก็เป็นตาสูน
บอกให้ไปเก็บเอา
เอ่อ
ขี่ก็เดียวนู้นอยากไปเพราะใจขาดแล้วบ่เนี่ย
ใกล้สิแล้วตั่ว
ใช้เห็ดมื้อเช้าได้หลายบ่
กินข้าวแล้วบ่
ได้แกงก็ได้น้ำแมงพุ่น
กินแล้วบ่ข้าว
บ่บ่ทันกินแล้วบ่ได้อาบน้ำออกมาพุ่นละ
แม่ได้พอสามดอกบ่ล่ะ
โอ้ยแมงเลยเห็ดดอกเดียว
เห็นเลา
นี่ล่ะก็แม่ใหญ่หนึ่งไปเก็บเห็ดนำหมู่ได้กะตาเปล่ามา ก็เลยเทให้ครึ่งหนึ่งเหลือโตนเลาแหม
เห็นเลาย่างเข้าไปอยู่
บ้านเขาได้คนละตาละตาเลาบ่ได้เห็ดจักดอก <laughs>
โอ้ย คันมื้อเช้าคันบ่แบ่งให้เพิ่นก็สิได้หลายเติบอยู่
เก็บเอาใหม่ก็ได้เต็มถุงคือเก่า
อือ เทิงอั่น ผู้เฒ่าเพิ่นไปเก็บ เพิ่นบ่ได้
เลาก็สิ เออ เลาสิตาบ่เห็นหุ่งล่ะซุได้บุ
ก็เลย ก็เลยแบ่งให้ แก้มแบ่งให้แม่ใหญ่เลาไปกิน
แต่เหลือโตนเบิดล่ะ เบิ่งบ้านเขาออกมาเขาได้เต็มตาเต็มตาเบิดแหม แม่ได้บ่ แม่บ่เห็นเห็ดจักดอก
ผู้อื่นเพิ่นเข้าไปได้เต็มตาเต็มตา รถยังบ่ขาดสายเดะครับน่ะ รถยังยังอยู่ คนมาเรื่อยเรื่อย มื้อวานนี้บ่รู้จักหม้องเอาเนาะ
เทให้แล้วเคลียร์พ้อเห็ดพอดี ให้เลามาคุมเก็บเอา
เข้าไปใน เข้าไปในป่าลึกลึก
มันแล้ว อั่น สีดอกเห็ดกับ อั่น ใบยูคากับเปลือกยูคามันละคือกันบัดทีนี้ มันละแยกบ่ออก
คือกันล่ะกับข้อย
เลาเลยว่า โอ๊ย บ่ได้กินดอกแม่ว่าซั้น
อ่า สู้ลูกแห ก็บ่คิดว่าสิเป็นเดะนี่
โบ๊ย ลม ลมเอยลม
อ่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดี ร่ำร่ำรวยรวย ร่างกายแข็งแรง ตลอดปีตลอดไปครับ สำบายดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง มือดำหมดแล้วค่ะ